ตอนนี้นะครับเรามาเจียวหนังไก่เพื่อรีดเอาน้ำมันไก่ออกมานะครับเราก็ได้น้ำมันไก่นะครับขิงแก่หั่นแว่นเจ็ดแว่นรากผักชีทุบสองรากกระเทียมจีนสับห้ากีบแล้วเราก็ผัดให้แตกกลิ่นหอมเลยนะครับก็ผัดทุกอย่างจนแตกกลิ่นหอมนะครับตามด้วยข้าวหอมมะลิสี่ถ้วยนะครับผมก็ใช้เป็นถ้วยขนาดนี้นะครับตวงสี่ถ้วยนะครับเพราะถ้วยนี้เราจะไปตักน้ำซุปทั้งหมดสี่ถ้วยเพื่อมาหุงข้าวด้วยนะครับแล้วก็ให้เราผัดเม็ดข้าวของเราให้มีความขุ่นขึ้นมานะครับและให้แตกกลิ่นหอมของเครื่องข้าวมันไก่เลยนะครับแล้วก็ผัดจนเม็ดข้าวของเราเริ่มขุ่นนะครับให้เราใส่ซีอิ๊วขาวลงไปสองช้อนโต๊ะนะครับเพิ่มรสชาติให้กับข้าวของเรานะครับแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกเล็กน้อยนะครับเสร็จแล้วก็นำไปหุงได้เลยครับข้าวของเรามาหุงเลยครับแล้วก็ให้เราตักน้ำซุปนะครับที่เราต้มไก่นะครับสี่ถ้วยนะครับสำหรับหุงข้าวนะครับเมื่อเราหุงข้าวมันไก่ของเราไปสักพักหนึ่งครับเมื่อเขาเดือดระอุนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาคนข้าวสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ปิดหุงต่อจนเขาสุกนะครับเมื่อเขาสุกแล้วอย่าเพิ่งเปิดฝาหม้อนะครับให้เขาระอุต่ออีกสิบห้านาทีนะครับถึงจะเปิดฝาหม้อแล้วจัดเสิร์ฟนะครับเพื่อนๆ ก็เสร็จแล้วนะครับเมนูข้าวมันไก่สูตรครัวสนามวันนี้สวัสดีครับ